อ่า สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอ่อชาว POOM TV ทุกคน ก็เราโอ้โหไม่เจอกันนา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 นตั้งแต่เปิดเทอมผมก็ไม่ได้ทำคลิปเลยครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมไอ้ ฟุตบอลสองพันสิบสี่ครับ ก็แล้วผมก็จะพูดเรื่อง ใน วันอาทิตย์ไปด้วยนะครับ นี่ นี่กำลัง ก็กำลังเข้มข้นเลยทีเดียว นะครับ เพราะว่าตอนนี้ซันจิได้ โอเคอุ้ยไม่ทันแล้วซันจิก็ได้พ่ายแพ้ไปด้วยกลยุทธ์ การต่อสู้ของ ไอ้ อะไรอะ เจลมาหรือว่าซิล โอเค ยิง ตอนนี้ครับ ก็ ยิงไป สิบเลยครับ แล้วก็บอลซุปเปอร์ในตอนนี้ครับกำลังมันเลยนะครับผมก็ได้นั่งดูไปนะครับ ใครจะดูก็ดูได้ครับ ก็พิมพ์ไปว่าดราก้อนบอลซุปเปอร์มีหลายเว็บก็ดูดูกันไปครับ โอเค ก็ ก็ทักทายเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เพิ่งทิ้งไปไหนล่ะ โอเค เออ อันนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ นี่เลยครับ พิมพ์ไปว่า นะครับดราก้อนบอลซูเปอร์ผมกำลังนั่งดูแล้ว ก็ เนี่ยห้าสิบสามก็ดูไปแล้วครับ ตอนที่โงกุนเนี่ยสู้กับ ไอเอ่อ ไอ ไคโอชินของจักรวาลที่สิบนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ครับ ผมขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะ